หัวหน้าในความคิดส่วนตัวของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน แต่ในความเป็นจริงแล้วโดยพื้นฐานของหัวหน้านั้น จะต้องรับฟังลูกน้องนะครับ และเหตุผลของลูกน้อง ว่าลูกน้องแต่ละคนนะนิสัยไม่เหมือนกัน หัวหน้าจะเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างลูกน้องกับหัวหน้านะครับ สิ่งที่หัวหน้าคาดหวังให้เราช่วยเหลือกัน ทั้งด้านความคิดนะครับ และการลงมือปฏิบัติ พอถึงเหตุการณ์จริงๆนั้น หัวหน้าได้บอกเราว่าให้เราทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะครับ ตามกรอบที่หัวหน้าเขากำหนดไว้ แล้วในความคิดของเราก็ถูกตีกรอบ เมื่อความคิดของเราถูกตีกรอบ เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดนอกกรอบ บางครั้งผลลัพธ์มันก็เหมือนกัน แต่วิธีทำของคนเราไม่เหมือนกัน หัวหน้าพยายามที่จะยัดเยียดความคิดของเขาให้เรานะครับ ให้เราคิดไปในแนวทางเดียวกับเขา เลยทำให้เราเสียความเป็นตัวตนของเราเอง ดังนั้นแล้วในความเป็นตัวตนของเราเองเราไม่สามารถยืนหยัดได้นะครับ กับการทำงานประจำ การทำงานประจำเราต้องฟังหัวหน้าเป็นหลัก แต่การแสดงความคิดเห็นนั้นน่ะ เราแสดงความคิดเห็นออกไป แต่หัวหน้าเขาก็จะกลั่นกรองอยู่ดี จะกลั่นกรองไปในรูปแบบทิศทางที่เขาต้องการ ที่เขาอยากรับรู้ ที่เขาอยากแชร์ สุดท้ายความคิดของเราก็จะเป็นไปในทิศทางของความคิดของหัวหน้าที่เขาได้กลั่นกรองออกมา อย่าเอาสิ่งที่ตัวเองเก่งมาให้เขานะครับ บางครั้งตัวเองเก่งแล้วมาสอนเขามันได้ แต่คนที่รับเขารับไหม นั่นคือประเด็นนะครับ จะเป็นยังไงไม่รู้ แต่ณปัจจุบันเนี่ยหัวหน้าต้องการผลงานเพื่อที่จะสูงขึ้นถีบตัวเองขึ้น โดยใช้ลูกน้องเป็นฐานรากนะครับ ในการสร้างผลงาน ดังนั้น วิธีเนี่ยมันมีผลดีสำหรับหัวหน้า แต่ผลเสียคือลูกน้องนะครับ ได้รับความแบบเหมือนจะใส่ใจในความหวังดีของหัวหน้าแอบแฝงไปด้วยผลงานที่เขาจะได้ในอนาคต เลยทำให้ลูกน้องบางคนหรือบางกลุ่ม หรือบางพวกนะครับ เกิดการต่อต้านไม่ชอบหัวหน้าคนนี้คนนั้นนะ เราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนจะคิดยังไงนะครับ ทั้งหมดนี้คือความคิดส่วนตัวของผมครับ เพื่อบันทึกเก็บคลิปนี้ไว้ในช่องส่วนตัวของผม เพื่อในอนาคตผมจะกลับมาดูว่าเฮ้ยณวันเนี้ยวันที่ 5 เดือน 6 เนี่ย ปี 2020 เนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับผมบ้างนะครับ ทั้งหมดนี้ผมก็ขอจบคลิป หัวหน้าในความคิดส่วนตัวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ